อ๋อโอ้ย อันเตี้ยวอ่ะ <laughs> คิวมาก
ไม่อยากพลาดความสนุกกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งตรงนี้ด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ พี่อุ๊กอิ๊กนะคะ ส่วนวันนี้นะคะน้าโออยู่หลังกล้องนะคะ
วันนี้เรามารีวิวอะไรกันครับพี่วิกครับ
วันนี้เราจะมารีวิวไมโลคิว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 นี
อือหือ่
ซึ่งโหกว่าจะได้กินน้องๆ จะบอกว่าตั้งแต่ที่เขาฮิตกัน เราก็สั่งทางอินเทอร์เน็ตทันที แต่เนื่องด้วยว่าณตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยต้องเดินทางไปเกาหลีพอดีนะคะ
ครับ
ก็สั่งแล้วมาเขาไว้ที่เชียงรายเนาะแล้วจากนั้นเนี่ย วันที่เขามาเนี่ยเราเนี่ยไปเกาหลีเรียบร้อยแล้ว
อ่า
แล้วกว่าเราจะกลับจากเกาหลีใช่ไหมคะ เราก็ไปอยู่เชียงใหม่พักหนึ่งก่อน กว่าเราจะกลับเชียงใหม่มาเชียงรายน้องๆนั่นแหละค่ะ
ดูเป็นเรื่องยาวมากเลยครับพี่วิก
กว่าเราจะได้มากินนะคะ ก็นานด้วยประการฉะนี้แหละนะคะ
เราก็เลยเห็นว่าบางคนอาจจะหากินยากหรือไม่ได้กิ่น
ใช ไม่ได้กิน บางคนก็เฮ้ยมันยังราคาแพงอยู่ วันนี้เราก็เลยจะมาทำคลิปว่าถ้าไม่มีคิ้วเนี่ย จะกินอะไรแทนได้นี่ซึ่งก่อนอื่นนะคะ
อ๋ อ
ต้องรีวิวตัวนี้ก่อนเพื่อเปรียบเทียบรสชาติก่อน ก่อนที่เราจะมารีวิว 3 in 1 แบบผงชนิดธรรมดา ไมโลบาร์ อันนี้เขาเรียกอะไรนะคะ
เป็นซีเรียลใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีอีก 5 แบบนี่ที่ให้ลองกันเลยวันนี้งั้นมาแกะตัวนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
ซีเรียลไมโล
อันนี้พี่อุ๊ยกำลังหาอยู่นะคะว่า made in มาจากที่ไหนนะคะ
นี่นะครับ Prepare in Nigeria นะครับ
ของแท้ต้องมาจากที่นี่ใช่ไหมคะ
ครับผม
จะถูกส่งออกจากนี่แล้วก็ไปที่อื่นๆเนาะ
ใช่
อันนี้ 275 กรัมนะคะ มีทั้งหมด 100 ชิ้นเนาะ
แต่รู้สึกดีที่มันแบบยังคงสภาพนะมันจะผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอะไรแบบเงี้ย
คือยังอยู่ในถุงไปรษณีย์อะน้องๆ ตอนแรกเข้าใจว่ามันจะละลายหรือเปล่า นี่เป็นความกังวลอย่างหนึ่งนะ เพราะมันเป็นช็อกโกแลตอะเนาะ อ๋อโอ้ย อันเตี้ยวอะ <laughs> คิวอะคือฝ่ามือพี่อุ๊ยสามารถวางได้แบบเกิน10 ก้อนอะ
<laughs>
เท่าลูกบาศก์เลยไหมคะ
ลูกเต๋าใช่ไหม
ให้เทียบกับนิ้ว ใช่ ให้เทียบกับนิ้วนะเนี่ย พอๆกับนิ้วพี่อุ๊กเลยอะค่ะ
ใหญ่กว่าเล็บนิดนึงนะครับ
ใช่ น้อยมาก แกะเลยดีกว่านะคะ อยากกินตั้งแต่เกาหลีแล้วอะอุตส่าห์คุยกับน้าโอนะว่าหาซื้อที่เกาหลีก็ได้ สุดท้ายไปเกาหลีก็ไม่มีอยู่ดี
ไม่มีเลยนะแถวเนี้ย
อ๋อไม่อะน้อยไปน้อยว่า ก็ขายแพงมากไม่ใช่เหรอคะอันเนี้ย
ก็ราคาอยู่ประมาณ500 490 500เราซื้อมารวมส่งรวมนู่นนี่ก็ 600
โอ้ใช่จำได้ว่าซื้อรวมส่งมา600เนาะ600เลยนะ โอ้โห
ก็โอเคนะเม็ด6 บาทแพงอยู่
ไม่โลบาทแพงสินะโอไมโลบานี่อะไร20ไม่ต้องเยอะเนี่ย แกะมาแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นอย่างนี้เนาะ
อ๋อ ก็จะสีไม่ได้เข้มเหมือนแบบ dark chocolate อะไรประมาณนั้นนะครับ
ใช่เป็นสีไมโลอ่ะ ลองเลยนะคะ
ผมทั้งก้อน
เราเคี้ยวได้ไหมคะ
ได้สิคะ
มันไม่เห็นละลายในปากเหมือนที่เขาพูดกันเลย พี่แกะให้โอกินบ้างดีกว่า
อันนี้ของน้าโอนะครับมันคิ้วมากเลยเวลาจับได้จับจริงๆแล้วอะ
คือมือพี่วิยังเล็กไงแต่มือน้าโอใหญ่ไงเพราะน้าโอจับปุ๊บนี่แบบเหมือนน้อยมากเลยอะ
หนวดคึ้มมากเลยอะไม่ใช่ มันก็อร่อยนะ มันคือผงไมโลอัดใช่ไหมครับโดยไม่ได้ปรุงอะไรหรือว่าปรุงหวาน
หวานๆนิดหน่อยอะค่ะ
ๆนิดหน่อยนะครับไม่หวานมากไม่หวานมากมันคือผงไมโลอัดอะนะ งั้นเดี๋ยวเรามา test ดูไหม
สำหรับพี่อุ๊กอิ๊กเองนะพี่วิคิดว่ารสชาติมันอย่างที่โอว่าเหมือนผงไมโลแล้วเอาไปอัดทำให้แน่นแน่นแข็งแข็งอะค่ะซึ่งไม่ได้ละลายในปากนะ ถ้าโอละลายไหมคะไม่ละลายต้องเคี้ยว
ไม่ได้มหัศจรรย์ขนาดนั้นนะครับ
ใช่ตอนแรกนึกว่ากินแล้วแบบมันจะละลายไม่นะมันแข็งแข็งอะเดี๋ยวเราลองมาลองดีกว่านะคะว่าอันไหนเนี่ยใช้ทดแทนกันได้บ้างเนาะเริ่มจากอันแรกนะคะ อันนี้ซีเรียลนะคะซื้อมานะคะเป็นซีเรียล whole grain อันนี้กล่องละ10 บาท
น้าโอเคยดูเลยตอนนี้มีภาค8แล้วนะครับ
ฮะ
Fast and Cereal นะครับ
แค่ อันนี้ลูกพอๆกันเลยนะโอ
นี้เป็นซีเรียลไมโลนะครับผมแต่ทำเป็นลูกกลมๆนะครับ ไซส์ก็จะเล็กกว่าไมโลคิวนี้นิดนึง
อันนี้มันแทบไม่มีรสชาติไมโลเลยอ่ะมันเป็นรสชาติ
เป็นข้าวสาลีอบกรอบ
ใช่เป็นรสชาติแบบซีเรียลแล้วก็มีไมโลเบาๆไม่ผ่าน
กินเล่นได้ไหม
กินเล่นได้แต่กินกับนมก็อร่อยนะกินกับนมตอนเช้าก็อร่อย
อ๋อครับเป็นอาหารเช้านะครับเป็นอาหารเช้าผ่านไปไม่ใกล้เคียงอันนี้น้าโอมว่าน่าจะมีความ
ใช่แล้ว น่าจะเหมือน
ตอนเด็กชอบมากเลยนะ
ชอบมากพี่วิก็เหมือนกันไมโลบาร์อันนี้ซื้อมาละ20 บาทนะคะมีอันน้อยด้วยนะอันละ10 บาทอันนี้เป็นอย่างที่สองนะคะพอเทียบสีนะคะสีก็ไม่เหมือนแล้ว
สีแตกต่างชัดเจน
ชัดเจนมาก เหมือนไมโลบาร์จะเข้มข้นกว่านะคะ
ไมโลที่เป็นช็อกโกแลตนะครับเป็นช็อกโกแลตแท่งๆนะครับ เป็นสีช็อกโกแลตเลยนะอันนี้20 บาทนะ พี่วิกมีกี่ท่อนนะที่พี่วิกกินไปอ่ะ
1 2 3 4 5 6 6ท่อน
โอ้ โอเคนะอะไร3 บาท
อร่อย
อร่อยเหรอจริงเหรอ
แต่มันจะมีความเป็นน้ำมันนิดหน่อยสำหรับช็อกโกแลต ให้โอกินบ้างนะคะ เขาบอกเปิดที่นี่อะค่ะแต่มันเปิดที่นี่ไม่ได้อะ
หมายถึงว่าอย่าไปเปิดที่บ้านใช่ไหมครับให้เปิดที่นี่เลย ฟะเนอะพี่เนาะ
ว้าย นี่อะไรมันแบบได้อ่ะและอย่างที่1 2 3นะคะ
อันนี้คือเขาจะเรียกว่าไมโลดิบป่ะ
ใช่ค่ะไมโลดิบที่เราเอาไว้แบบว่าชามุกปั่นเลย <laughs> แล้วก็เราโรยไว้ข้างบน
โรยไมโลใช่ไหมที่เขาแบบทำไมโลภูเขาไฟอะไรเงี้ยป่ะครับ
ใช่
อันนี้จะเป็นอะไรที่แบบเราชอบไปแอบแม่กินไงเพราะแม่จะไม่ให้กินเพราะแม่จะให้ชงก่อนใช่ป่ะ เราก็จะแอบกิน
แล้วเราก็จะแอบแม่โดยการตักเข้าปากเลยใช่ไหมคะ
นี่มันดิบอย่างนี้เลย ต้องว่าอันนี้จะมีความใกล้เคียงที่สุดป่ะ
สีเหมือนมาก
อันนี้ใกล้เคียงแต่ก็ยังเหมือนจะเข้มกว่าบาร์นะ นะครับอันนี้คือผงไมโลดิบๆเลยนะครับ ทดสอบโดยอาจารย์อิก
มันจะยังพูดไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเรากินไปปุ๊บแล้วมันพูดนะคะผงมันจะฟู่ออกมา เคยเป็นไหม
ไม่ใช่ชินนามอน
เหมือน
หรอ
จริงๆไม่ใช่ตาโอเทม คือไปโรยเฉยมันก็หวานแล้วอะ
มันพูดไม่ได้ มันพูดไม่ได้
มันจะพูดออกมาถ้ามันพูดอะ
มันหวานนะ อันนี้เหมือนสุด อันนี้เหมือนสุด
ยังอย่าเพิ่งตัดสินยังเหลืออีกหนึ่งอัน
โอเคโอเค
อย่างสุดท้ายนะคะก็คือแบบ 3 in 1 ที่เหมือนกับว่า ผสมนมผสมน้ำตาลผสมอะไรมาแล้ว
อันนี้คือเวลาไปชงก็ไม่ต้องปรุงอะไรละ
ใช่ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
นะครับสำเร็จรูปเลย
จะคล้ายๆกับเมื่อกี้แต่ว่าอาจจะแตกต่างหน่อยๆ
จริงๆจะบอกว่าบางคนก็มีเขาก็มีกินอย่างนี้นะเทใส่ปากเลย นะครับ
ค่อยๆเทนะคะมันจะหก สีจะอ่อนกว่าเมื่อกี้นะคะแต่ก็ยังมีความ มันไม่เหมือนไม่มีสีอันไหนที่เหมือนกันเป๊ะๆอ่ะ
อันนี้เหมือน เขาเรียกว่าอะไรมีอาจจะมีครีมเทียมมีอะไรอยู่ในนั้นใช่ไหม
มีนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ลองดูนะ
น่าเดาว่าหวานกว่าป่ะ
จะบอกว่ากินไปกินมาเริ่มงงอ่ะเริ่มลืมไปแล้วว่าความจริงไมโลคิวมันรสชาติยังไงเลย มันโดนไมโล1 2 3 4กลืนไปหมดแล้วอ่ะ ไม่รู้เลย
มาขอกินหน่อย อันนี้เขาเขียนว่าผสมนมผงแท้ด้วยนะ
ใช่ค่ะเป็นไงคะน้าโอ
งงจริงด้วย
<laughs> พอกินไปกินมาจะเริ่มสับสนค่ะ ต้องกินไอ้นี่อีกก้อนหนึ่ง เพื่อที่ว่าจะทดสอบว่าอันไหนเหมือนที่สุดนะคะ
ไอทีนวันเนี่ยผสมรู้สึกรสชาตินม มาชัดเจน กลมกล่อมนม อันนี้เราไม่รู้รสหรือ เราชอบกินเยอะๆหรือว่าอะไร
กินปุ๊บแล้วพี่วิกรู้แล้วว่าเหมือน
โอเคมาถึงบทสรุปของเรื่องราวนี้แล้วนะครับ
สภาพค่อนข้างเละเทะเหมือนผ่านสมรภูมิมาพอสมควร
อันนี้เป็นการทดลองของพวกเรานะครับทดลองจริงจังมาก
สรุปเลยนะคะสำหรับผลการทดลองนะคะพี่อุ๊กอิ๊กกับน้าโอนะคะเห็นพ้องต้องกันว่า ถ้าไม่มีไมโลคิ้วสามารถกินไมโลดิบเป็นผงได้เลยค่ะ
<laughs>
เหมือนกันเลยน้องๆน้องๆสามารถเอามันไปอัดแข็งนะคะโดยที่ไม่ต้องใส่นมข้นไม่ต้องใส่ใดๆทั้งสิ้นเพราะอันนี้มันหวานอยู่แล้ว
อืม
และตัวไมโลคิ้วจริงๆก็ไม่ได้หวานด้วย
พี่หรือว่าเราจะลองเอาไอเนี่ยไอไมโลดิบเนี่ยเราไปใส่ถาดทำน้ำแข็งในตู้เย็นอ่ะ
อ๋อใช่ใช่คือสามารถอัดแล้ว พี่คิดถึงอะไรรู้ไหมนะโอคิดถึง ไมโลที่เราลืมปิดฝา แล้วมันแห้งอ่ะ มันเหมือนจริงๆนะ และนี่นะคะก็เป็นการรีวิวไมโลคิวแล้วก็เป็นการเปรียบเทียบไมโลหลายๆตัวนะคะในวันนี้นะคะซึ่ง ถ้าใครอยากจะทานก็ทานได้เลยนะเพราะว่า ตอนนี้ก็อาจจะหาซื้อง่ายมากขึ้นแล้วแหละแต่ว่า
น้องโอคิดว่าถ้าแบบถุงนึงแล้วแบ่งกันทั้งห้องเรียนอ่ะโอเค
โอเคได้เพราะมันมีตั้ง100ชิ้นไงน้องๆได้ไหวอยู่แต่ถ้าซื้อคนเดียวก็น่าจะแพงไปหน่อยนึงนะ
คนละ 10-20 บาทอย่างเงี้ยโอเคเพื่อความแบบ ทดลอง ใช
อีก่แป๊บนึงน่าจะราคาถูกกว่านี้คิดว่านะคะเพราะว่าที่
ช่วงนี้มันเป็นกระแสเนาะ
ใช่ที่สืบหามาเขาบอกว่าเมืองนอกขายอยู่แค่ประมาณถุงละ200 200 250อยู่ประมาณนี้250
นะ250
300แต่แบบพอมาเมืองไทยปุ๊บแบบแล้วยิ่งบวกกับกระแสยิ่งคูณมันเลยแพงมากนะคะเดี๋ยวรออีกนิดนึงก็ได้เนาะกินไมโลดิบไปก่อนนะคะ <laughs> พอสมมติว่ามันถูกเมื่อไหร่แล้วก็มากินไมโลคิ้วแล้วกันนะคะ
<laughs> ได้นะครับ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะวันนี้นะโอกับพี่วิกไปก่อนนะอยากให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์คุยกันข้างใต้ใครได้กินแล้วก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย